โพนหญ้าป่าผักหม มีแต่ผักหม เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวสิหาว่าตั๋ว นี่ เห็นบ่ ผักหม มีแต่ผักหมนะ ผักหม ผักหมเนี่ย แม่นไปหมดโพนนั่นล่ะ แต่ว่าโพนนี่เอางัวล่ามใส่มื้อวานน่ะ โตนี้แฮงหลายบัดทีนี่ พี้ โพนเตรียมไว้ปลูกของหน้าฝน ฝนมันหากบ่ตกจักเทื่อนี่ เทิงผักหมเทิงผักเสี้ยน อันนี้ผักเสี้ยนนี่ อยากบ่ส้มผักเสี้ยน อันนี้ก็ผัก อันนี้ก็ลวกกินได้คือกันเด้นี่ เขาเอิ้นอีหยังล่ะ ผักอีหยังน้อ ว่าที่นี่เนาะ นี่ผักหม นี่ลวกกินได้คือกันนี่ แต่ว่าตัวนี้มันสิเป็น เฮาลวกแล้วมันสิเป็นยางมื่นๆ ตัวผักหม มีแต่ผักหมนะ เดี๋ยวสิเอาไปให้กินลองเบิ่ง กินคือกัน อยู่นี่กินคือกันเนี่ย แต่ว่าลืมชื่อมัน บ่แม่นผักแก่นขม บ่แม่นผักอันนั้นเด้ เขาเอิ้นอีหยัง มันคล้ายๆ ต้นดอกไม้หั้นนะ แต่ว่ามันลวกกินได้เนี่ย ลวกกินได้ แต่ผักหมหลาย เยอะแยะ เต็ม พุ้นละ พุ้น
กำลังต้มผักหม ผักหม 4 กำ บักใหญ่หนึ่ง ต้ม สิต้มเปื่อยๆ แล้วก็น้ำมันก็สิเอาใส่ขวดไว้ถ้ากิน โตผักมันก็สิเอาบดให้มันละเอียด เอาใส่ขวดแช่เย็นคือกัน ผักหมเนี่ยเป็นผักที่มีประโยชน์ที่สุดเลย ป๊อบอายกินแข็งแรง กล้ามใหญ่ ป๊อบอายยามสิซ่อยเหลือโอลีฟ ก็เอาผักหมกระป๋องยัดใส่ปากกิน อันนี้ก็คือกัน ต้มสุกๆ น้ำต้มก็บ่ถิ่ม ก็สิเอาไว้ถ้ากินคือกัน ใส่กระป๋องไว้ แช่เย็นไว้ถ้ากิน ผู้ใดมีผักหมก็เฮ็ดกินเด้อ ต้มแล้วก็เอาใส่กระป๋องแช่เย็นไว้ถ้ากิน ดีกว่าแบรนด์
Stay in my arms The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment.